นะครับวันนี้ศิลปินร่วมตัวกันหลายๆคนโบสเบียนดนตรีน้ำศิลปินหมอลำหลายคณะนะครับรวมใจกันนะครับ ให้กำลังใจ
พ่อหลอดแม่นก
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณถูกกำลังแรงใจเด้อน้องๆนุ่งๆอายทรายสุขุสุคน
วันนี้ศิลปินทุกคนขึ้นบนเวทีนะครับที่มาในค่ำคืนนี้เนาะ
ทีมงาน
คนบอกท่านเอกครับ เนาะ
ครับผมทีมงานประถมทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับ
เอาเสื่อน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 
ครับ
เสื่อนเสื่อน
วันนี้ขอบคุณหัวเรือใหญ่อีกนะฮะเจ๊ก้อยอีสานลำเพลิน
ใช่แล้ว
นะครับ
ใช่แล้ว
ไปใส่เงื
อยู่อยู่น้ำโมนีล่ะ
ที่แล้วก็ลองเพลงสาบเป็นที่แล้ว
ไปเปลี่ยนสุดบ่
เปลี่ยนสุดเปลี่ยนสุดรอบพินาลี
บางบางแยกจืดเปลี่ยนสุดอยู่ เอาเปลี่ยนสุดแล้วก็มาเจ๊ก้อย
ขอเชิญเต้าแหลมขึ้นบนเวทีด้วยครับ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่มันยังหลายอยู่มากกระบอก
เอามาแล้วเจ๊ก้อยอีสานลำเพลินหัวเรือใหญ่นะฮะหัวเรือใหญ่ในงานนี้
สุดยอดสุดยอดโอ้สุดยอดสุดยอด
ตอนนี้ลุงพงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนสวยโอ้ยสังเกตเกิดก็เนื้อบาน
เกิดประสานสี่แสน
ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์แล้วก็ ระเบียบวาทศิลป์ยังมี อยู่ด้วยไหมครับ
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญทีมงานประถมด้วยนะคะเรียนเชิญทีมงานระเบียบด้วยนะคะ
แล้วก็น้องใหม่พัชรียังอยู่ไหมครับ
ใหม่พัชรีค่ะลูก
อยู่ค่ะ
ติดแตกเราไลฟ์ขึ้นมาที่เลยค่ะ
ไม่พลาด
ไม่พลาดไม่พลาด
เพราะว่านะคะทีมงาน
เชิญเต้าใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เรียนเชิญเต้าใหม่กับเต้าอาร์มด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้
เรียนเชิญอย่างเป็นทางการค่ะ
เอาอย่าไปเตาแพร่เฮาเตาแพร่
โอ้ ยังไม่เต่าน้ำโมติดบอล
เขาไปหาเต่าเต่า
มามาอย่ามาเฮา
โอ้คอยเป็นเต่า
อย่ามามาเต่าน้ำกันมันนี่
เอาเต่ามาลงมาด้วยเต่า
ว่าได้เต่าโป่ง เต่าโป่งเต่าหลง
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
ใช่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 
คลันเปิดจากเวลาในบ่คะ
มามามาไผขึ้นมาขึ้นมา
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณน้องใหม่พัชรีหีใหญ่ด้วยนะคะ
ทีมงานเสียงอีสานด้วยนะครับใครมา
อีหลีบอกไหม อีหลีบอกไหม
จ้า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 
ขอบคุณแอนอรดีด้วยค่ะ
มีดราม่าได้มันเพิ่นเพิ่นยังว่าผู้ใดบ่อยากเบิ่งข่อยยังว่าน่ะไปเพิ่นเพิ่นพ่อพอดี ผู้ใดบ่อยากเบิ่งข่อยยังเพิ่นว่า
เพิ่นเป็นมาม่าบอกว่าหัน
เขาอยากเบิ่งเต่าแหลมเนาะ
คนมันน่าน่าคิดตังหนู
เขาอยากเบิ่งเต่าแหลมเขาอยากเบิ่งเต่าใหม่
แต่แต่อยู่นี่จักไปอยากคือกันเนี่ยอยู่หันคือกัน นั่นมาโลกโซเชียลโลกโซเชียลที่หลานเนี่ย โลกโซเชียล
ครับอันนี้เต่า
เขาอยากเบิ่งเต่าแอนขายของซื้อ
อันนี้เต่า อาม เต่าไม่เต่าอาม
อันเล่นชั้นเตาแหลมด้านหน้าเลยค่ะ
ครับ
เท่าแล้วอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ คนสิได้จุดรอบเดียว
อย่าเพิ่ง
ก็ต้องย้ำกันได้หรอกครูจักที่หรอกว่าเท่า
อย่าแล้วอย่ามองน้ำไหล มันสิคืนของลงไปทา
เราจะตายเองหรอก
ว่าหรือตัวว่าหรือตัว
อันที่ถืออยู่นี่ผมเป็นของจากของดอกของเพื่อนฝากมา ฝากอันนี้นะมา เป็นกำลังแรงใจของแม่นกเขาเนี่ยนะนกน้อยอุไรพรนี่ล่ะ
ไพ่มาล่วงไพ่มาล่วง
อ๋อให้ให้ให้ตัวแทนเป็นคนมอบนะฮะเนาะ
เป็นซื้อเป็น
เป็นคนรับ
ยายแหลมเป็นซื้อของป๋ายื่นมาจากสปปลาว เนี่ย
อ่าเราทำงานอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ใช่ใช่ใช่ใจดีมากนะคะใจดี
ใจดีใจดีไม่ใจดียังไงเนาะ
ไม่ใจดียังไงเสื่อมไฟจุดปีละจักมาจักบัง
เอายายแหลมให้ผู้ใดเป็นผู้รับเป็นตัวแทนแม่นก
เอาว่าพระเอกเสียงอีสาน
เอาน้องเจมส์น้องเจมส์อ่าน้องเจมส์
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแป้งครับเป็นตัวแทนของแม่นกนะครับในฐานะเป็นหัวหน้าน้อย
ตาตาหลงมาพี่ตาหลง มาหาเต่าเพชร
สวดสวดนะคะโอ้ยเนาะ
สวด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 
เป็นกำลังใจนะคะ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
กราบขอบคุณนะคะเบิร์ดสุขุสุคนนะคะมือนี มาร่วมพลังกันนะคะ เป็นภาพ
ยิ่งขนาดเลยค่ะยิ่งขนาด
เป็นภาพในประวัติศาสตร์นะคะ ในฐานะที่น้องแปงเป็นตัวแทนของคุณแม่นกน้อยละค่ะลูกหลานบ้านตองหานะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงประถมบันเทิงศิลป์นะคะ ระเบียบวาทศิลป์หรือว่าพี่สางสางศิลป์ไทยบ้านเดอะซีรีส์และก็พี่ไมค์พัชรีและก็ศิลปินจากหลากหลายหมองหลากหลายบอลที่มาร่วมใจกันในมือนี้นะคะ ขอบคุณมากจริงๆ ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง ซาบซึ้งใจแล้วก็ตื่นตันใจแห้งนะคะที่ อ่า <laughs> ไม่ได้ตันดังค่ะ <laughs> ตื้นตันใจ ที่ว่า พี่น้องชาวหมอลำเฮาบ่ถิ่มกันนะคะแล้วก็ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะทางไลฟ์สดแล้วก็คนไทยทั่วประเทศนะคะที่มาร่วมกันในครั้งนี้นะคะขอบพระคุณจริงๆค่ะ
สวดสวดพี่น้องเขาสวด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 
ครับนี่คือตัวแทนของทีมงานเสียงอีสานกล่าวขอบคุณพี่กล่าวขอบคุณน้องพี่น้องหมอลำหมอลำนะครับที่มาซอยการซอยงานในค่ำคืนวันนี้และที่สำคัญครับ
ค่ะ
ให้ตัวแทนของหมอลำหมอลำเฮาครับกล่าวเล็กๆน้อยๆนะครับในค่ำคืนวันนี้สำหรับในช่วงนี้กันแล้วกันนะครับให้พี่โจเลยกันแล้วกันนะครับ
ก่อนอื่นนะครับผมนุ่มโจยมนินทร์นะครับถือว่าได้ได้รับโอกาสแล้วก็รับเกียรตินะครับจากทาง นะครับทีม นะครับหมอลำเสียงอีสานก็ถือว่าให้เป็นตัวแทนเท่านั้นหมอลำทุกคณะกันแล้วกันเนาะ ที่เรามาวันนี้นะครับมาด้วยใจ ที่จะ หอบกำลังใจมาให้แม่นกในวันที่ต้องการกำลังใจที่สุดนะครับศิลปินเราไม่ไม่มีวันที่จะทิ้งกัน ในยามที่ท้อ ในยามที่มีภัยมา ในยามที่เกิดเหตุในวินาทีที่ที่ฉุกเฉินนะครับ รับรองว่า ทุกลมหายใจจิตวิญญาณความเป็นศิลปิน สายศิลปินเลือดนักสู้ บนเส้นทางบนถนนคนขายเสียงครับ ย่อมว่าทิ้งกัน ขนาดผมนุ่มโจยมนินนะครับกำลังเข้ารายการแมวลายอยู่ ได้มาเปิดมองโทรศัพท์ หลังจากที่ แม่นะครับได้แถลงการแล้ว ฟังจบนางมึง เลี้ยวมึงนางครับยายแหลม รู้สึกใจหายนะครับ รู้สึกใจหายได้ยินแม่ก็มาประกาศครับว่าขายบ้านตองห้าเนี่ยรู้สึกว่านะครับ มันเป็นความรู้สึกที่แบบสมมติว่าเขาเป็นแม่เนาะ โอ้โห หัวหน้าหมอลำเนี่ย ผู้แบกรับผู้แบกรับผิดชอบ สภาวะผู้นำองค์กร แบบแบกรับภาระ สองสามร้อยกว่าชีวิตนะครับพูดคำนี้ออกมาได้เนี่ยแสดงว่าไม่ธรรมดาแล้ว นะครับ ต้อง ขังในต้องต้องต้องนักเติบนะครับฉะนั้นแล้วนะครับอยู่บ่ได้ครับสาวน้อยแพงอยู่บ่ได้เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บนเวทีสาวน้อยเพชรแพงช่วงล่องช่วงล่ำช่วงเตย นำผลงานเพลงมาจากบนเวทีเสียงอีสานทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงปีกายหรือหลายๆรุ่นที่ถ่ายทอดมาแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันหรือผมการบริหารวงยังต้องมึง เสียงอีสานครับหมอลำที่ผมเรียกว่าหมอลำพอคู่แม่คู่แล้วก็บ่ว่าจะเป็น หลายๆคณะนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับหมอลำทำนองขอนแก่นหมอลำหลายๆทำนองซึ่งหมอลำเสียงอีสานเนี่ย แตกต่างจากหมอลำคณะอื่น เป็นหมอลำกูอินเตอร์เป็นหมอลำพ่อเป็นหมอลำแม่เป็นหมอลำนำร่องเป็นหมอลำต้นฉบับให้กับหมอลำหมอลำหลายๆคณะหรือว่าทุกๆวงก็ว่าได้วันนี้เมื่อแม่ เมื่อพ่อผู้ก่อสร้างเสียงอีสาน นะครับมีไพ่มาหวังว่าทุกๆคนเขาต้องซอยกันเขาต้องร่วมใจกันเขาต้องร่วมมือกันแม่นปะครับ เราไม่ทิ้งกันครับ ด้วยหัวใจของสายเลือดศิลปินทุกๆท่านทุกๆวง บ่เกินกันครับหัวใจทำโดยล้วนเนื้อทำโดยความรู้สึกเหมือนกันและแล้ววันนี้เราทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่นกน้อย พ่อหลอดนะครับให้หายเจ็บ หายไข้
หายวันหายคืนเด้อ
ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตทุกดวงใจของหมอลำเสียงอีสานบ้านเลขที่ห้าห้าห้าครับ
ก็มีพ่อหลอดมาว่า เริ่มรายการคือห้าห้าห้าเสียงกังวานนี่ เสียงกังวานเสียงผู้ใดก็คือเสียงน้ำ ก็คือพญาหลอดแต่คน
เพราะว่ามันคนละคน
เออคนละคน เออขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
ครับ
อันนี้ก็ยายแหลมเลย มายำ ของเก่ามายอมยำผมผู้ผมไส้ของเก่าพี่น้องเนาะ เออบ่มันต้นบ่มันเป็นต้นโยนหนีหรอก เออยังคิดฮอดเพิ่นอยู่คือเก่า ก็ไปเบิ่งโลกภายนอกพี่น้อง ไปเบิ่งโลกภายนอกว่ามันเป็นจังไดบ่เห็นไสจักเที่ยตะกี้จะไปฟังลำก็บ่ได้ไป เออว่าซะ มานี่จังว่าหูจักว่าผู้ใดคณะนั้นคณะนี้หูจักสาวนั้นสาวนี้พระเอกนั่นพระเอกนี่ เอาตอนนี้ล่ะพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง อยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนเด้อ
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณหมอลำทุกๆคณะนะครับในคำขึ้นวลีทีมานะครับซอยการซอยงานกบาไรครับพี่แดงครับไม่ว่าจะเป็นนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงระเบียบวาทศิลป์นะครับประถมบันเทิงศิลป์และกับวีรพงษ์วงศิลป์นะครับซึ่งมานะครับเมื่อนี้คือหลากหลายนะครับ อีสานลำเพลินนะครับหลากหลายค่ายหลากหลายสังกัดนะครับเมื่อนี้ร่วมนะครับมาเป็นจุดเดียวหนึ่งเดียวกันเพื่อที่จะพอยซอยพอ
ประวัติศาสตร์
แมนครับ หากบ่มีโควิดครับ เฮาสิบ่ได้มายืนอยู่หมองนี้น้ำกันเปิดสุผู้สุคน แมนบ่ครับพ่อแหลมครับ
ไปไปไปมั่นไปงานไปงานมั่น
แมนครับซึ่ง
ขอบคุณโควิดหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ นะครับที่เฮาได้ขอบคุณโควิดเพราะอย่างเพราะว่าเพื่อทีสิเดเฮานี่มาพ่อหนาพ่อตากันนะครับทุกวงทุกคณะนะครับได้คำขึ้นมานี้ในนะครับผมยอดไพนีเป็นตัวแทนของทีมงานเสียงอีสานกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆวงนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้องครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยพี่น้องเด้อความหักความแพงเฮานะครับในวงการนะครับหมอหลองหมอลำนะครับถือว่าหมอหลองหมอลำเฮานี่เป็นหนึ่งน้ำหนึ่งในในเจ็ดหนึ่งในนะครับน้ำใจเดียวกันที่นะครับสร้างสรรค์ผลงานและกับมอบข้อมูลข้อเตือนให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับในช่วงนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณหลายค่ะ
แล้วก็ขอ